เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับและนี่ก็คือประวัติ Cutler Beckett ตามที่คุณผู้ชมขอมาอีกเช่นเคยครับ เบคเคตนั้นเกิดในครอบครัวคนรวยณซัมเมอร์เซตไชร์ที่ตั้งอยู่ทางใต้ของประเทศอังกฤษแรกคลอดนั้นร่างกายของเขาอ่อนแอมากจนคนในครอบครัวไม่คิดว่าเขาจะรอดมาได้ทว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ปรากฏ เขาอาศัยอยู่กับครอบครัวในสปริงเฮเวนซึ่งบิดาของเขาก็คือโจนาธานบัคเก็ตผู้เป็นเจ้าของบริษัทการค้าที่ใหญ่ติดหนึ่งในห้าของประเทศอังกฤษซึ่งชื่อบริษัทแห่งนี้ก็คือ Beckett Trading Company นั่นเอง เมื่อเข้าสู่วัยเรียนเขามีความสนใจในการอ่านหนังสือและเรียนรู้สิ่งต่างๆทำให้เขานั้นเชี่ยวชาญทั้งประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์รวมทั้งภาษาศาสตร์ในด้านวรรณกรรมของกรีกและลาตินอีกด้วย ซึ่งตรงกันข้ามกับพี่ชายของเขาได้แก่โจนาธานจูเนียร์และก็บาโทโลมิวครับที่ครอบครัวนั้นต้องกวดขันอย่างมากเพื่อให้สำเร็จการเล่าเรียน เมื่อย่างเข้าแปดขวบเบคเคตจัดได้ว่าเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดในห้องจนทิ้งห่างเพื่อนในห้องแบบไม่เห็นฝุ่น จึงทำให้เพื่อนในห้องบางคนนั้นไม่พอใจทำร้ายเขาด้วยความหมั่นไส้ฉะนั้นอาจารย์ที่ดูแลเขาในตอนนั้นแองกัสแม็กฟารินจึงตัดสินใจให้เขาแยกห้องเรียนและเป็นการสอนตัวต่อตัว แม็กฟารินได้กลายมาเป็นไอดอลของเด็กชายเบคเคตโดยสิ่งสำคัญที่มีผลต่อความคิดของเบคเคตก็คือเขาได้เอาหนังสือเรื่อง My Life Among the Pirates มาให้กับเบคเคต ซึ่งเนื้อหาในหนังสือนั้นเต็มไปด้วยการผจญภัยของกัปตันเจวอร์ดโดยเฉพาะเรื่องราวของสมบัติล้ำค่าและเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากมาย สามปีที่หมกมุ่นกับการเรียนรู้ชีวิตโจรสลัดจากห้องเรียนทว่าเบคเคตเองก็มีปมด้อยของตนเองตลอดมาเรื่องนั้นก็คือเขาไม่ได้การยอมรับจากบิดาและก็พี่ชายของเขาครับมีเพียงน้องสาวและแม่ที่ป่วยเท่านั้นที่มอบความรักให้กับเขาเสมอมาดังนั้นเบคเคตจึงตั้งปณิธานว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นผู้บัญชาการเรือให้ได้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งบิดาของเขาจะยอมรับในตัวของเขาให้จงได้ และเมื่ออายุครบสิบแปดปีเบคเคตได้จบการศึกษาทว่าเขายังสนใจศึกษางานของเซอร์ไอแซคนิวตันด้วยซึ่งมันทำให้เขาอยากกลายเป็น professor อีกด้วยครับอีกทั้งด้วยความสามารถของเขาทำให้เขาได้รับการตอบรับให้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยทั้งเคมบริดจ์และออกฟอร์ด แต่ก่อนที่จะศึกษาต่อเพื่อเดินหน้าสู่การเป็น professor นั้นเขาต้องการจะได้เห็นโลกใบนี้สักก่อน วันหนึ่งบิดาของเขาก็มาถามกับเขาว่าเขาต้องการจะเป็นอะไรโดยโจนาธานก็เห็นแววในด้านหัวการค้าของเบคเคต ทว่าพี่ชายของเขานั้นกลับไม่เห็นด้วยครับพร้อมทั้งให้เบคเคตไปเป็นนักบวชจะเหมาะกว่า ทว่าในที่สุดแล้วเบคเคตนั้นก็ไม่เคยมีศรัทธาในพระเจ้าจึงปฏิเสธข้อเสนอนี้ไป โจนาธานผู้พ่อที่เริ่มเห็นด้วยกับพี่ชายคนโตจึงหว่านล้อมด้วยการอ้างถึงมารดาของเบคเคตว่า แม่นั้นหวังว่าวันหนึ่งเบคเคตจะได้กลายเป็นนักบวชเพื่อแม่ แต่ว่ายังไงก็ตามเบคเคตที่รู้เห็นมาโดยตลอดว่าคนที่ทำให้แม่ป่วยก็คือพ่อของเขานั่นเองที่ไปเที่ยวโสเภณีแล้วเอาเชื้อ smallpox หรือว่าไข้ทรพิษมาติดต่อให้แม่ของเขา การปะทะคารมด้วยเรื่องนี้จึงเกิดขึ้นและเป็นผลให้เบคเคตแยกตัวออกจากบ้าน เมื่อออกจากบ้านที่หมายต่อไปของเขาก็คือกรุงลอนดอน และเขาได้เข้ารับงานในบริษัท East India Trading Company ครับ เขาทำงานอยู่หลายเดือนจนได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่าเขานั้นมีศักยภาพสูงแค่ไหน กระทั่งหัวหน้าของเขาได้เสนอชื่อให้เขาขึ้นเรือเพื่อไปศึกษาดูงานณกิบรอลตาร์ซึ่งที่นั่นมีสาขาของบริษัทตั้งอยู่ด้วย โดยเบคเกตเองก็ต้องการที่จะไปท่องโลกกว้างอยู่แล้วจึงเข้าร่วมการเดินทางตามข้อเสนอ ยังไงก็ตามเรือที่เขาโดยสารมาในครั้งนี้ถูกโจมตีจากเรือโจรสลัดผู้มีกัปตันนามว่าคริสตอฟจูเลนเดอราเพียนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมพอจะจำได้นะครับผมเคยเอ่ยชื่อของเขาไปแล้วครั้งหนึ่งในวิดีโอก่อนหน้านี้ โดยคริสตอฟก็คือเพื่อนสนิทของแจ็คสเปโร่นั่นเองครับ คริสตอฟบังคับขู่เข็นรังแกเบคเกตตามสไตล์ของโจรสลัด ทั้งบังคับให้เขาทำความสะอาดเรือและถูกล้อเลียนจากลูกเรืออีกด้วย ซึ่งเขาได้จับเบคเกตไว้เป็นตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่ทว่าแม้ข่าวนี้จะรู้ไปถึงโจนาธานพ่อของเขา แต่ว่าความโกรธในครั้งนั้นทำให้เขาไม่ยอมส่งค่าไถ่มาให้ ทว่า East India Trading Company ก็ได้ตัดสินใจไถ่ตัวจากคริสตอฟในที่สุด และด้วยเหตุนี้เองที่ทำให้เบคเกตนั้นเกลียดชังโจรสลัดมากที่สุดตั้งแต่นั้นมา จากนั้นเขาได้เดินทางกลับมายังลอนดอนอีกครั้งแล้วเข้าร่วมกับ East India Trading Company ต่อไปครับ โดยเขาก็ค่อยๆไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ โดยหลังจากนี้ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ซึ่งทำให้เขานั้นได้กลายมาเป็นผู้นำคนสำคัญคนหนึ่งของบริษัทแห่งนี้ครับ เอาเลยครับ จริงๆ แล้วการผจญภัยของเบคเกตนั้นยังมีต่ออีกด้วย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองไปค้นหาข้อมูลกันต่อดูนะครับ หรือถ้ามีคุณผู้ชมให้ความสนใจอยากรู้กันเยอะๆนะครับ ไว้ผมจะมาทำวิดีโอให้ชมกันนะครับ ซึ่งต้องขอโทษคุณผู้ชมหลายๆท่านด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้การบ้านผมเยอะมากจริงๆ ทั้ง Wonder Woman New ห้าสิบสอง episode ที่ สิบแปด นะครับ Nier Automata หรือไหนจะ Injustice ด้วยนะครับ ยังไงก็ตามก็อยากจะขอให้คุณผู้ชมรอชมกันนะครับ ซึ่งสาเหตุที่มันช้าก็เพราะว่าผมทำช่องนี้คนเดียวนะครับ แล้วก็เป็นเวลาหลังจากเลิกงานก็ถึงบ้าน สองทุ่ม ก็มีเวลาวันหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงในการทำวิดีโอครับ ยังไงก็อดทนรอหน่อยนะครับ เอาล่ะวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ